เรามาดูศัตรูพืชของขี้เหล็กนะครับ ศัตรูพืชของขี้เหล็กนะครับ เราเห็นไหมครับว่ามันมีเพลี้ยเนี่ยเต็มเลยนะครับ เพลี้ยเนี่ยเต็มหมดเลย นะครับ ขึ้นขึ้นตามต้นตามกิ่งก้านใบของเขานะครับ ก้านยอดของเขาที่แตกออกมาใหม่ ดังนั้นมันจะสร้างความเสียหายกับเรามากนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรทั่วๆไปนะครับ อันนี้ถือว่าขี้เหล็กเนี่ย ใครว่ามันไม่มีศัตรูพืชจริงๆแล้วมันมีศัตรูเหมือนกันนะครับ คือพอมันมาทำที่ยอดที่ดอกไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ยอดดอกเราเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้ สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้เรา มากำจัดศัตรูพืชของเรานะครับ ศัตรูพืชของขี้เหล็ก หลายคนคงแปลกใจนะครับว่าเออขี้เหล็กเนี่ยมันมีศัตรูพืชด้วยเหรอเห็นก็พูดกันบอกว่าเนี่ยปลูกขี้เหล็กแล้วเนี่ยไม่ต้องไปห่วงกังวลเรื่องศัตรูพืชที่มันจะเกิดขึ้นมีครับนะครับ ขี้เหล็กเองเนี่ย ศัตรูพืชที่สำคัญของมันก็คือหนอนนะครับกับเพลี้ยนะครับเพลี้ยมันเนี่ยตัวร้ายเลยนะครับหนอนเนี่ยยังพออารมณ์อร่วยได้นะครับเพราะมันไม่ได้เยอะมากแต่เพลี้ยเนี่ย โอ้พอขึ้นยอดแล้วขึ้นทั้งต้นนะครับขึ้นทั้งต้นแล้วก็ขึ้นทุกยอดทุกดอกนะครับคือไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับลักษณะของมันก็คือมันจะขึ้นอยู่ตามแถวๆนี้ครับเนี่ยครับขึ้นตามยอดตามก้านตามก้านของดอกการยอดเนี่ยครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยวันนี้อาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมถ่ายใกล้ๆให้ดูนิดนึงนะครับ แล้วก็เนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับขึ้นเต็มไปหมดเลยพอมันใช้แบบแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอายอดพวกนี้ ไป ทำแกงได้นะครับไปทำแกงได้งั้นวิธีการที่จะกำจัดมันเนี่ย อันแรกเนี่ยที่เราเดิมๆที่คนโบราณใช้ก็คือก็เด็ดยอดทิ้งไปเลยนะครับเอาไปเผาไฟนั่นก็จบกระบวนการเลยแต่คราวนี้ เนื่องจากว่าเราเราอนุรักษ์ธรรมชาติปกตินะครับคือเราจะทำให้ เราทำให้มันปลอดสารพิษมากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับก็เลยวันนี้ก็เลย เอากระบวนการของหลักธรรมชาติด้วยกันเนี่ยครับมาแก้ไขนะครับวิธีการวันนี้เนี่ยที่เราจะทำก็คือ เราจะ เอาน้ำมะกรูดนะครับ น้ำมะกรูดที่เรามีอยู่เนี่ยครับผสมกับผงซักฟอกนะครับ จริงๆอ่ะไม่ต้องผสมกับผงซักฟอกก็ได้ใช้น้ำมะกรูดอย่างเดียวก็ได้หรือน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับไอตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยทำให้มันเพิ่มการหล่อลื่นแล้วมันก็มีมีกรดมีด่างอะไรของมันที่อยู่ในตัวของอุปกรณ์ด้วยแต่ว่าในตัวมะกรูดเนี่ยมันมีกรดอยู่แล้วนะครับมันมีกรดเนี่ยมันก็จะไปทำลายผิวนะครับของไอตัวของ เพลี้ยนะครับไอตัวของเพลี้ยทำให้เพลี้ยเนี่ยมันตายนะครับเพลี้ยเนี่ยมันตายนะครับนี้เราลองมาดูนะครับวิธีการทำนะครับเราไปดูวิธีการทำก่อนนะครับว่า วิธีการทำ น้ำหมักของเรานะครับระหว่างมะกรูดกับผงซักฟอกเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ ครับผมถึงขั้นตอนนี้นะครับก็คือเราจะมาดูว่านะครับเราจะใช้อะไรในการที่จะกำจัดเพลี้ยนะครับของต้นขี้เหล็กเรานะครับผักขี้เหล็กของเรานะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีมะกรูดนะครับมะกรูดนะครับแล้วก็แฟบนะครับ ผงซักฟอกนะครับผงซักฟอกมีอยู่สองอย่างที่เราจะใช้ ในการที่จะ ผสมนะครับผสมลงไปในน้ำแล้วก็ฉีดฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นในส่วนของที่มันเป็น ไอตัวของ ศัตรู ศัตรูของศัตรูพืชของต้นขี้เหล็กเราปกติเนี่ย ไอต้นขี้เหล็กของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะ ใช้นะครับในกรณีที่ ใช้ในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องกำจัดศัตรูพืชอื่นวันนี้เรามากำจัดศัตรูพืช ของขี้เหล็ก ด้วยอย่างอื่นจริงๆก็ใช้ขี้เหล็กต้มได้นะครับ ใช้ขี้เหล็กต้มได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของน้ำมะกรูดนะครับ นะน้ำมะกรูดเนี่ยผสมกับไอ้ตัวของ ผงซักฟอกนะครับในการที่จะ ไปกำจัด เพลี้ยที่มันขึ้นบนยอดขี้เหล็กของเรานะครับที่มันอยู่บนยอดขี้เหล็กของเรานะครับเอาตามอัตราส่วนที่เราพอมีเลยนะครับเอาส่วนอัตราส่วนที่เราพอพอหาได้เลยนะครับ ก็ เราเป็นไม่เยอะนะครับรีบกำจัดมันซะนะครับเราเป็นไม่เยอะเนี่ยรีบกำจัดมันซะนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือน้ำมะกรูดที่เราคั้นได้ เดี๋ยวเราคั้นอีกสักหน่อยนะครับ ให้มันได้สักประมาณหนึ่งส่วนสามของแก้วนี้ นะครับหนึ่งส่วนสามของแก้ว แล้วก็เดี๋ยวเรา ผสมกับ น้ำนะครับหนึ่งบัว หนึ่งบัวใหญ่ๆหนึ่งกระป๋องใหญ่ๆครับ ประมาณสัก ยี่สิบลิตรนะครับยี่สิบลิตร แล้วก็ผสมกับไอตัวของ ผงซักฟอกนะครับนะครับ ส่วนไอตัวมะกรูดเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยานะครับ กับไอตัวเพี้ยแป้งนะครับทำให้เพี้ยแป้งเนี่ยมัน นะครับมันมันตายนะครับ มันจะโดนผิวหนังนะครับ รวมทั้งไอตัว ผงซักฟอกด้วยนะครับผงซักฟอกเองเนี่ยก็มีฤทธิ์ในการที่จะ จับนะครับเกาะติดกับไอตัวเพี้ยเพี้ยแป้งนะครับ
ตอนนี้เราก็ผสมไอตัวของ ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีแฟบกับน้ำมะกรูดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะใส่ลงไปในน้ำ นะครับ ใส่ลงไปในน้ำนะครับ ได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็นะครับใช้ คนนะครับ คนให้น้ำมันเข้ากันนะครับ คนให้น้ำมันเข้ากัน เดี๋ยวเราไปนะครับ เอาไป ลดไอตัวของไอตัวของ ต้นขี้เหล็กของเราที่มันโดนเพี้ยเล่นงาน
โอเค เมื่อได้บัวเมื่อได้น้ำ เพื่อที่จะกำจัดไอตัวเพี้ยแล้วเนี่ย เราก็นะครับ เราก็เอามากำจัดมันนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเรามีฟ็อกซี่ครับ ในการฉีดพ่นก็สามารถเอาฟ็อกซี่เนี่ยฉีดพ่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ เราก็ไม่ต้องไปลงทุนซื้อหาแล้วครับ เราก็มีบัวที่เรามีอยู่เนี่ยครับ แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ อุปกรณ์พวกนี้มันแบบมันไม่ค่อยได้ มีผลอะไรกับทำ ร่างกายของเรามากนะครับ คือพวกนี้เนี่ย มัน มันเป็นปลอดสารพิษอะครับ มันถือว่ามันเป็นธรรมชาติบำบัดธรรมชาติด้วยกันนะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าวันสองวันนะครับลดสักสองสามรอบนะครับ ดูซิว่า ผลของมันจะเป็นไงบ้างนะครับสำหรับเพี้ยที่มันเกาะกินกับยอดขี้เหล็กของเรา นะครับ ก็ อ่าวันนี้เรากลับมาสรุปเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ย เราไปเรียนรู้วิธีการกำจัดไอ้ตัวเพี้ยแป้งที่มันอยู่บนยอดขี้เหล็กของเรานะครับ โดย ส่วนผสมที่เรา ใช้ก็คือหนึ่งมะกรูดนะครับ น้ำมะกรูดเอาไปคั้นนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับ ผงซักฟอกนะครับผงซักฟอกสัก ช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ น้ำมะกรูดสักประมาณสัก หนึ่ง ครึ่งครึ่งครึ่งแก้วนะครับครึ่งแก้วนะครับแล้วก็น้ำสักบัวหนึ่งก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรนะครับก็สามารถที่จะ ผสมกันแล้วก็มานะครับฉีดพ่นไอตัวของเพลี้ยแป้งนะครับก็สามารถที่จะกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับที่อยู่บนต้นขี้เหล็กของเราได้นะครับวิธีการนี้สามารถทำได้นะครับซึ่ง มีวิธีการหนึ่งนะครับก็คือหนามยอกเอาหนามบงจริงๆไอตัว ใบขี้เหล็กของเขาครับถ้าเราเอาไปตำนะครับถ้าเราเอาไปตำแล้วมาคั้นเป็นน้ำเนี่ยตัวของเขาเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความขมเพราะว่ามันมีสารไซยาไนด์อยู่ก็เอามาผสมกับไอตัวของผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดพ่นไอตัวของเพลี้ยแป้งได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับสาระเล็กๆน้อยๆนะครับฝากเพื่อนเกษตรเอาไปนะครับเพื่อเอาไปใช้ได้นะครับเพื่อเอาไปใช้ได้ครับผมวันนี้มืดแล้วสวัสดีครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ